สวัสดีครับก็ตอนนี้หลังจากกลับมาจากงานสัปดาห์หนังสือ นะครับที่เมืองทองอันนี้ก็มาแวะที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ นะครับแผนกของเด็กเล่นนะมาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ ตุ๊กตา ลด 25% นะครับตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลย 2,495 บาท ตุ๊กตา มันเป็นกล่อง Frozen น่ารักนะ Frozen แอนนาน่ารักนะ เสียดายพี่เป็นผู้ชาย น่ารักน่ารักนะ ตุ๊กตาของดิสนีย์นะครับน่ารักน่ารักนั่นเลย อันนี้ตัวเล็กๆเป็นชุดรวม มีนั่นด้วย นี่แต่เป็นเวอร์ชันของการ์ตูนเหรอ มูหลันนะ มูหลัน ครับ Hello Kitty เคโลโล เป็นโซ สายน่ารักน่ารักนี่เยอะเหมือนกันนะ ครับ ลด 15% นะตุ๊กตา นี่ เล่นหิมะด้วยกันไหม จะเล่นก็เล่นด้วยกัน <laughs> ลองเพลงผิด ตุ๊กตาสุนัข นี่ขอดูอะไรที่มันน่ารักน่ารักกันนะ ก็สายนี่ รถเหล็กด้วย มีคาด้วย เอ๊ะนี่ของดิสนีย์เหรอ อ๋อลิขสิทธิ์นะครับ99 บาท แต่ไปดูแล้วมันเป็นพลาสติกนะ อันนี้รถเหล็ก ราคาสูงอยู่165 บาท แต่ว่าก็ เมื่อก่อนเคยออกเป็นซองนะครับวันนี้มีการ repaint ออกมาขายอีกรอบ นะฮะ ดูแล้วทรง repaint ทั้งนั้นเลย ครับ165 บาท ราคาสูง ที่ว่าสูงเกินไป นะถ้าไม่เกิน100น่าจัด นะครับลายนี้มีอะไรมาใหม่ไหม ฟอร์ไนท์รุ่นนี้พี่เก็บไปหมดแล้ว ครับเก็บไปครบทุกแบบแล้วด้วยนะก็ยังไม่มีรุ่นใหม่มาวางที่ห้างนะ นะครับแล้วก็นี่เป็น Dragon How to Train Your Dragon อันนี้295 บาท นะครับตัวน่ารักน่ารักนะ295 บาท นะครับมีซองสุ่มด้วย ซองสุ่มมังกรนะ อันนี้ซองละ อันนี้ลด 20% นะ ซองสุ่มมังกรก็เป็น175ลด 20% นะมีเยอะไปเหมือนกัน นะครับซองสุ่มพวกมังกร How to Train Your Dragon นะครับแล้วก็มี figure ด้วย นะประมาณนี้นะมาดูแล้วกัน รถนะ รถก่อสร้าง ครับ แพ็คเล็กด้วย แคท รถก่อสร้างนะครับ พวกรถเหล็ก รถเหล็กของมาโจเรต นี่เลย มี figure คนด้วยนะ แซม นะครับเป็นการ์ตูน ใช่ไหมมีรถก่อสร้างมีคนด้วย เหล็กรถเหล็ก
ไม่กล่องมันพอหรือเปล่าจะเอากล่องมาใส่อีกเปล่า กล่องที่เรียนมีพันพันพันก็แม่ก็ซื้อแบบเนี้ย
Transformer Iron Man รถเหล็กฮอตวิว หันกลับมาเจอกับมาเวลยัง บอท บอทอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อเป็น Transformer <laughs> อยากได้เว้ยชิบเป๋ง เป็น Transformer ฉบับแอนิเมชันมี Optimus Prime Megatron นะครับ เนี่ยเพิ่งวางมั้งพี่เพิ่งเห็นเนี่ย นะครับแล้วมันมีรหัสให้ดูไหมล่ะ อันนี้เป็นเหลี่ยมๆต้องไปฝึกปรือฝีมือก่อนเข้ามาจับนะมันลงแล้วนะ Optimus Prime Megatron Bumblebee กล่องไม่ใช่กล่องเป็นหนัง movie แต่ว่าซองเป็นของแอนิเมชัน2โมเดล2เหรอ นะครับซันสุ่ม Transformer นะ นี่อะไรวะเนี่ย เอ๊ะแปลกๆ อ๋อนี่ลายแบบแปลงตัวแปลงกายครึ่งเดียวเข้ามาด้วยนะ ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย395 บาท น่าจะแปลงกายเป็นครึ่งครึ่งรถครึ่งหุ่นปะวะ นั่นแบบที่พี่เคยเก็บ นะครับ ไม่คิดว่าจะมีต่อ อ๋อนี่อันนี้ลายซีก นี่สำหรับลายนี้มีกี่ตัว เฮ้ยมีบัมเบิลบีด้วยเฮ้ย แปลกดิ โอ้โห บัมเบิลบีเป็นชุดแปลกๆ ใช่แปลงร่างเป็นครึ่งรถครึ่งหุ่น นะครับแปลงร่างครึ่งๆนะ มีออกมากี่แบบ แบบใหม่ๆพี่เห็นก็แค่ สองแบบนะครับบัมเบิลบี ดูแล้วน่าจะเปลี่ยนแค่สี นะ มีสองแบบ นะครับมีเยอะอยู่นะเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เก็บต่อเลยลายนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็น Starscream นะก็มีออกมาใหม่ก็เห็นตัวนี้นะ Bumblebee ชุดใหม่ แล้วก็ตัวนี้ นะ เธอชื่อว่า Shadow Striker นะครับ Shadow Striker เปลี่ยนเป็นรถเหรอ เป็นรถเจาะอะไรก็ไม่รู้ Shadow Striker นะครับ Shadow Striker น่าดูสวยอยู่เหมือนกัน นะครับดูแล้วน่าจะ สองแบบนะที่ออกมาใหม่ Bumblebee ตัวนี้ นะครับ แล้วนั้นก็เป็นลายซีก็ประมาณนี้ ดูก็ไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ Transformer Marvel นะทอเต็มเลย ทอกี่ตัววะเนี่ย ครับอันนี้ราคาเท่าไหร่วะขอดูไว้ก่อน395 395ลด 15% 400น่าสนอยู่เหมือนกันนะ มาเวล ครับแบบ นาตาชาโรมานอฟมาแล้วนะ หน้าตาสวยทีเดียว เว็บของ Black Widow ลด 15% เช่นกันนะเว็บเนี้ย นะครับ ราคาเท่าไหร่วะ Black Widow หน้าตาสวยใช่แล้วก็ตอนนี้เป็นตัวร้ายนะ Taskmaster สวย ราคา นี่1,195 บาทสองตัวก็ 2,000 เลยทีเดียว นะตัวเนี้ยต้องจัดสองตัวนี้ก่อนใช่ไหม นี่บักกี้น่าจะมาจากลาย comic อันนี้ไม่ใช่ใช่ป่าวะ โอ้อันนี้ X-Men นะครับ X-Men ลายของ Black Widow ก็ครบนะแล้วก็นู่น เป็น Marvel Spy Master นะครับน่าจะครบแหละครับเป็นตัวจาก comic 3ตัว จาก movie 4ตัว 1 2นั่น Crossbone แล้วก็ตัวไอ้ ครบปะวะ เฮ้ยไม่ครบซะละมั้งน่าจะยุบไปแล้ว นะฮะตัวจาก comic เหลือตัวจากหนังเหลือ2ตัวละ Widow กับ Spy Master นะครับ มีหาย นะครับมีคนมาเยือนสายมาเวลมาเยือนตรงนี้แล้ว นะครับก็เหลือไม่ครบแล้วนะสำหรับ อันนี้นะครับ เหลือไม่ครบแล้วครับ <laughs> Crossbone นะมียุบไปละ นะครับแต่ว่าตัวเด่น2ตัวนี้ยังอยู่นะครับ นะใครสนใจมาเอาแล้วกัน ไปแล้ว Black Widow โอเคนะอันนี้ตัวยืดๆนะฮะ ลาย basic figure ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เหมือนเดิมนะ ตัวใหญ่ ถุงมือ Infinity Gauntlet Star Wars Star Wars สำหรับ 3.75 นิ้ว Rey Luke Skywalker ก็อยู่มานานแล้วไม่เห็นยุบ <laughs> ไม่มีใครซื้อเลย นะครับประมาณนี้ Black Series สำหรับ Star Wars ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตสักเท่าไหร่ที่นี่ นะครับ โอเค ต้นบอล นารุโตะ ชิปเด่น พระเจ้าจอร์จก็มาเว้ย นารุโตะ เซล ตัวใหญ่เลยนะดราก้อนบอล ตัวนี้ก็ ขาดด้วย ครับเว็บใหม่ยังไม่ลงนะสำหรับ Dragon Star ที่นี่ไม่เห็นเลย ยัง ก็ มีเซลล์อะไรกันบ้างดูคร่าวๆ
อันไหน ดูซิว่ามันกี่บาท
เซลล์ 35%
ไหน ก็นี่ไง แต่มันเป็นแอนนา
อันนา ลดเหล็กฮอตวีล 15%
นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรนี่อะไร
ฮอตวีล Transformer More than meet the eyes โอเค เลโก้นะ ดูเลโก้สักหน่อยไหม ครับนินจาโก We are Ninjago No the body no กล่องเล็กๆมีเพนกวินด้วยราคาเท่าไหร่ เฮ้ย300 390มีเพนกวินกับแบทแมน390 บาท โหราคาโดนเลยอะ390สงสัยจะโดน นะครับได้แบทแมนได้เพนกวิน นี่ลายใหม่ลายเก่าเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นะแปลกดิ มีเหลืออยู่2กล่องนะ390 บาท นะครับแล้วก็มีเลโก้ของดูโปรนะโจ๊กเกอร์แบทแมน เฮ้ยนี่น่าโดนนะ <laughs> เฮ้ยพี่มียังวะพี่ไม่แน่ใจว่ะ ไม่แน่ใจ เป็นแบทแมนกับ เพนกวิน น่าจะเคยมีแต่ว่าน่าจะไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าราคาน่าโดนมาก นะครับสไปเดอร์แมน แต่ว่าพี่ก็อยากได้ลายของสไปเดอร์แมน เหมือนกันนะเนี่ย ขอคิดก่อน นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น โอ้โหเซตใหญ่เบ้อเลยของ DC นะครับมีฮาร์เลย์ควิน มีโจ๊กเกอร์ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย New อ๋อเป็นของใหม่เพราะฉะนั้นก็ ไม่ลดนะ ของใหม่นะครับดูกันไปก่อน โอ้นี่เซตมีเซตใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยมีแมนแบทด้วยเป็นตัวใหม่นะแมนแบทขาวใช่ไหม นะครับมิสเตอร์ฟรีซ อุ้ยลายของแบทเลโก้แบทแมนนี่มันออกได้เรื่อยๆเนาะ <laughs> ออกได้เรื่อยๆจริงๆนะครับ สไปเดอร์แมน มีไดโนเสาร์ด้วยเว้ยสไปเดอร์แมนตัวนี้ โอ้โห มันขี่ทีเล็กเลยเหรอเนี่ย นะครับใหญ่เริ่มเลยเซตนี้โอ้ย เอ้ยหนัก โอ้ยนี่คาเนส ขี่แมลงป่อง นะฮะน่าจะเป็นเซตใหม่ๆ 1,190 บาทแต่พวกนี้เป็น new นะครับยังไม่ลดนะ โอ้ด้วยตัว minifig เพียบเลยนะตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร ไทเกอร์ป่ะอะไรนะบันไทเกอร์ป่ะ นะครับแบทแมน มิสเตอร์ฟรีส น่าจะ แบทเกิล แมนแบท แล้วก็ไนท์วิง โอ้เซ็ตใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยราคาเท่าไหร่วะ อุ๊ฟโอ้ย พระเจ้า 4,010 บาท 4,010 บาทครับผม ตรงนั้นมีแบทแมนอยู่อีกชุดหนึ่ง อุ้ยอันนี้เป็นเหมือน Batcave เลยเนาะ ดูใหญ่เหมือนกัน 5,560 โอ้โห ดูแล้วเป็น New Batcave เนี่ยมี Two-Face ตัวใหม่ด้วย Catwoman โอ้ minifig เพียบเลยอ่ะ แหมแบทแมนนี่ออกได้เรื่อยนะไม่หยุดเลย โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยว ไปคลิกไข้ครวนก่อนนี่สำหรับ มินเนี่ยนนะฮะเซตนี้ก็ยังมีอยู่นะเพียบเลย มีเหลือทั้งหมด5กล่อง6กล่อง 6กล่องอันนี้ราคา790
ของสีฟ้าเหรอเขาจะชอบใช่ไหม
795 บาท โอเคนี่บางเซตแต่มันใหญ่จริงๆอะเนาะ โอเคครับ ผ่านไป นั่ง ไปค่ายครวนก่อนเอาชุดไหนดี เลโก้ โก้เลโก้ โอเคนะเดี๋ยวผ่านไปตรงนี้ละ เซล390อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนก็ประมาณนี้นะ นะครับ ก็ขอจบตรงนี้นะก็ว่าจะ เซลไหมล่ะ ลด 30% ลด 30 ไว้ นะครับ โอเคนะนี่ก็ยังไม่ได้จัดเลยอ่ะ นะครับสำหรับ Batgirl โอเคนะครับ ก็ขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาอะไรก็ว่ากัน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ